สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม 9Yin หรือ 9อิมนะครับ โดยที่ในคลิปนี้มีการประกาศอัปเดตครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของตัวเกม 9 อิมนะครับ การประกาศครั้งสำคัญนั่นก็คือจะมีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามานะครับ ซึ่ง patch ใหม่ patch นี้ก็จะเป็น patch เอาสำนักหลักสำนักที่ 10 เข้ามานะครับ นั่นก็คือสำนักเทียนซาน แต่ว่าการประกาศในรอบนี้ไม่ใช่มีการอัปเดตแค่ patch เท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะมีการอัปเดตเอาเซิร์ฟเวอร์ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งเข้ามาถึง 2 เซิร์ฟเวอร์ทีเดียวนะครับ เพราะอะไรถึงจะต้องมีการอัปเดตเข้าเอาเซิร์ฟเวอร์ใหม่เข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่เปิดขึ้นมาใหม่นี้น่าสนใจหรือเปล่า ผู้เล่นเก่าๆอยากกลับมาเล่นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าน่าสนใจหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นที่สาเหตุของการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่กันก่อนนะครับสำหรับสาเหตุสำคัญนั้นก็คือจะมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสำหรับ cross server หรือกิจกรรม ที่จะต้องเล่นข้ามเซิร์ฟเวอร์นะครับ กิจกรรมนี้ทางทีมงานได้มีการคุยกับผู้พัฒนาของ Channel นะครับ แล้วก็ได้มีการสรุปร่วมกันมานะครับว่าทางทีมงานผู้พัฒนานั้นไม่สามารถทำกิจกรรมที่มีการ cross server เอามารวมเป็นกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์เดียวได้ครับ แล้วก็ใน patch ในอนาคตก็มีการประกาศว่าน่าจะมี กิจกรรมที่ cross server เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นทางตัวเกม 9 หยินก็เลยจะต้องมีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งการเปิดเซิร์ฟเวอร์นั้นก็จำเป็นจะต้องใช้อีก 2 เซิร์ฟเวอร์นะครับ จึงจะสามารถทำการเล่นกิจกรรม cross server ได้นะครับ นั่น ก็คือสาเหตุในการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ถึง 2 เซิร์ฟเวอร์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความน่าสนใจกันดีกว่าว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั้นน่าเล่นหรือเปล่านะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั้นทางทีมงานก็ได้มีประกาศในตัวFacebook Fanpage ของ 9 หยินไทยแลนด์ด้วยนะครับ การประกาศนั่นก็คือสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั้นที่จะเปิดขึ้นมาก็จะใช้ระบบ Fair to Play นะครับ สำหรับ Fair to Play นั่นก็คือจะไม่มีการจัดโปรโมชั่นต่างๆ เกี่ยวกับการสะสมยอดเติมเงิน หรือการเติมเงินเพื่อซื้อทองนะครับ ก็หมายความว่าสำหรับผู้เล่นสายเปย์ก็อาจจะเปย์ได้น้อยลงนะครับ แล้วก็มีอีกนะครับ นั่นก็คือพวกวิชาฉบับเก่า พวก เงินช่างหรือพวก ปานนอกสำนักนั้นอาจจะต้องหาภายในตัวเกมเท่านั้นนะครับ แต่ก็อันนี้ก็คือการประกาศเบื้องต้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าตัดเรื่องการสะสมยอดโปรโมชั่นเติมเงินออกไป จะมีพวกวิชามอมาขายหรือเปล่า แล้วก็พวก ขายเคสวิชาต่างๆ จะมีขายในมอหรือเปล่า หรือว่าหาได้เฉพาะในตัวเกมเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าหาได้เฉพาะในตัวเกมนั้นก็หมายความว่าวิชาฉบับเก่าปานนอกสำนักก็อาจจะหาได้ยากขึ้น หรือเราสามารถทำได้ช้าลงนั่นเองครับ เพราะว่าเราจะต้องรอโคมแดงจากตัวเกมเอามาส่งให้เราเท่านั้นนะครับ หรือว่าทำตามเงื่อนไขต่างๆ อาจจะมีกิจกรรมต่างๆ เพิ่มเข้ามามากขึ้นให้เราสะสมพวกปานนอก แล้วก็วิชานอกสำนักก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็คือการประกาศจากทางทีมงานนะครับ เรามาต่อกันที่การประกาศของทางทีมงานเพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมข้ามเซิร์ฟเวอร์สำหรับกิจกรรมข้ามเซิร์ฟเวอร์นั้นรายละเอียดการเล่นก็เดี๋ยวน่าจะมีเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจที่น่าดูในการประกาศในรอบนี้ก็คือ มีการประกาศว่าการลงกิจกรรมข้ามเซิร์ฟเวอร์นั้นจะสามารถเก็บสะสมวิชาฉบับเก่าอย่างพิณฉบับเก่าได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับเราก็เข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งวิชาที่ถือว่าสุดยอดก็คือวิชาของ 9Yin นะครับ ซึ่งในเกม 9 อิมนั้นวิชา 9 เอียงนั้นถือว่าเป็นวิชาต่อสู้นะครับ ซึ่งจะต่างกับทางนิยายของมังกรหยกนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ววิชา 9 เอียงนั้นควรจะเป็นลมปราณมากกว่าวิชาต่อสู้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรในเมื่อตัวเกมกำหนดเป็นวิชาต่อสู้แล้วก็ถือว่าน่าสะสมยิ่งอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าวิชานี้ถือว่าเป็นวิชาที่ดีมากๆเลยนะครับ คราวนี้เรามาวิเคราะห์กันเรื่องเซิร์ฟเวอร์ใหม่กันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั้นเริ่มต้นตั้งแต่นับ1หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับ ทางทีมงานมีการประกาศมาแล้วนะครับว่าการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั้นก็จะเริ่มต้นที่ patch ใหม่ที่จะอัพเข้ามาด้วยนะครับ patch ใหม่ก็คือสำนักที่ 10 จะมีเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นการเริ่มต้นในรอบนี้ ไม่ได้ถือว่าเริ่มต้นตั้งแต่สตาร์ทนับ1ตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าเราสามารถเรียนปาน 6 ของสำนักหลัก แล้วก็เรียนปานนอกเรียนทุกอย่างได้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ และความน่าสนใจก็คือถ้าเกิดว่าการหาปานนอกได้ยากได้ช้า วิชาของสำนักวิชาของนอกสำนักหาได้ช้า วิชาสุดยอดวิชาหาได้ช้า ดังนั้นการเริ่มต้นที่ดีก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วก็ผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นสายเติมน้อยงบน้อย ผมคิดว่าในรอบนี้เซิร์ฟนี้ก็เติมแค่ VIP ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับและส่วนที่เหลือก็หาได้จากตัวเกมนั่นเองครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับรายละเอียดของคลิปนี้ก็คงเอามาบอกกันแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจการเล่นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองติดตามเรื่องการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่จะเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวก็เอามาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็รายละเอียดในการเริ่มต้นเล่นใหม่ควรจะเริ่มจากจุดไหนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตไว้เพียงสั้นๆแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจมาร่วมเล่นเซิร์ฟใหม่เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ